ใครที่เล่นเกมและอยากได้ไฮไลท์เอาไว้แชร์ให้เพื่อนดูหรือลงช่อง TikTok YouTube นะครับ วันนี้ผมมีโปรแกรมมาแนะนำครับ ใช้งานง่ายมาก มันจะทำงานอยู่เบื้องหลังเลยครับ เราเล่นไปมันก็อัดไป ก่อนที่จะเริ่มกันฝากกดไลค์ให้ก่อนนะครับ เริ่มแรกให้เพื่อนเข้า Google พิมพ์ไปว่า Outplayed ตัวนี้นะครับ เข้าวันนี้นะ แล้วก็กดดาวน์โหลด on Overwolf พอได้มาแล้วกดติดตั้งนะครับ โปรแกรมนี้ไม่มีภาษาไทยนะครับสำหรับใครที่ไม่เก่งอังกฤษพยายามฝึกพยายามแปลเอานะครับ ต่อมากด next ครับ แล้วก็เลือกสถานที่ติดตั้งโปรแกรมครับ อย่าลืมกดติ๊กนี่ด้วย กด next ต่อ มันจะแนะนำโปรแกรมให้ใช้ครับ Valorant Tracker แต่ผมไม่ใช้ครับ กดกด next ไป ก็รอมันติดตั้งแป๊บหนึ่งครับอ่ะพอติดตั้งเสร็จแล้วกด run ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ผมแนะนำให้ทุกคนล็อกอินนะครับ เพราะว่ามันสามารถลบลายน้ำได้ พอล็อกอินเสร็จแล้วจะได้หน้านี้มาครับ มันก็จะให้เราเลือกความละเอียด โดยส่วนตัวผมจะใช้ setting นี้นะครับ ก็คือ Full เอช ดี Bitrate ก็ควรระวังนิดนึง Bitrate ผมเคยอัด สี่ เค Bitrate แสนหนึ่ง แต่ผมใช้ฮาร์ดดิสก์ในการเก็บข้อมูล แล้วฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันเขียนช้าอ่านช้า ซึ่งคลิปนั้นที่ผมอัดมาหายหมดเลยเว้ยฮาร์ดดิสก์มันเขียนไม่ทัน แนะนำว่าคนที่ใช้ฮาร์ดดิสก์เก็บข้อมูลครับ ผมแนะนำไม่เกิน สามหมื่น นะครับ ส่วนใครที่ใช้ เอ็ม ทู อัดแรงๆหน่อยนะครับ ไปยันแสนได้เลย frame rate ถ้าสมมุติว่าใครอยากอัดคลิปมาแล้วทำ slow motion แนะนำให้ frame rate ร้อยยี่สิบ ไปครับ ของผมก็ setting ประมาณนี้นะครับ ต่อมาคือการจัดการข้อมูลนะครับ มันจะลบไฟล์เก่าเมื่อโฟลเดอร์อัดคลิปเราอะถึง สิบ กิกนะครับ แต่ผมกลัวบางทีมันตัดไม่ทันอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องให้มันลบนะครับก็ลากไป เก้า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  เลย แล้วก็เลือกแฟ้มเก็บโฟลเดอร์ไฮไลท์นะครับ จากที่ผมบอกว่าผมเก็บไว้ที่ฮาร์ดดิสก์ผมก็เลือกไปที่ฮาร์ดดิสก์ผมครับ ต่อมาคือมันจะสอน shortcut นะครับสำหรับอัดคลิปเอง พอมาถึงหน้านี้แล้วผมกด Open Setting อีกทีครับ แล้วก็จะมีเกมที่อยู่ในเครื่องเราขึ้นมาให้เลย เห็นไหมส่วนถ้าสมมติของใครไม่ขึ้น ก็ลองเลื่อนหาดูนะมันมีเกมรองรับเยอะมากเลย พออัดเกมเสร็จแล้วก็มาที่ Capture ครับ ผมปิด สาม อันเลยนะครับ และอันนี้มันเตือนว่าผมเปิด Hardware Schedule อยู่ครับ แต่ผมไม่ปิดมันครับ เพราะผมต้องการใช้ Frame Gen ใน Delta Force ผมเลยไม่ปิดครับทุกคนต่อมาไปที่ Advanced Option ตรงนี้ครับ Encoder ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ NVIDIA NVENC นะครับ Preset ก็ปรับเป็น System Default ไปครับ แล้วเสียงเสียงในเกมปรับเป็นร้อยครับ ไมค์บางทีถ้าเราเป็นคนพูดดังก็ปรับเป็นสัก เก้าสิบ ก็ได้ครับ แต่ผมว่าปรับไว้ร้อยหนึ่งไอ้สองอันนี้มันอัด track เสียงแยกอยู่แล้วครับ เราสามารถไปปรับแต่งในโปรแกรมตัดต่อได้เลย ต่อมา Advanced Option อันนี้อย่าไปติ๊กนะครับ ก็คือถ้าสมมติคุณเล่นเกมกับเพื่อนใน Discord มันจะอัดแค่เสียงเกมอย่างเดียวเลย จะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนใน Discord อันนี้ก็ปล่อยมันครับ ต่อไป Screen Recorder อันนี้ไว้ใช้สำหรับอัดจอนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ ผมใช้ OBS ก็ปล่อยข้ามไป อ่ะอันนี้ Storage ครับก็ปรับเป็น อันนี้เราก็เก้าเก้าเก้าแล้วเพื่อเผื่อป้องกันไว้ก่อน แต่ถ้าสมมติว่าการอีกวิธีหนึ่งคือ manual ครับ คือไม่ต้องให้มันจัดการ ไม่ต้องให้มันลบ เราค่อยไปนั่งลบเอง อันนี้จะบอกชื่อเก็บไฟล์แล้วนะครับ ว่าเราเก็บไว้ที่ไหน ต่อมาการแจ้งเตือนนะครับ ผมเปิดแค่นี้ครับ เวลาแบบเซิร์ฟมันมีปัญหาแล้วมันให้เราอัดเอง ผมเปิดแค่นี้ ต่อมาเลือกเกมที่เราเล่นครับ ทุกคนมาตรงนี้ก่อน มันถามว่าเราต้องการเปิดโปรแกรมอัดเมื่อเกมจบไหม อันนี้ผมเปิดครับ แล้วมันถามว่าต้องการเปิดโปรแกรม dashboard เพื่อดูว่าเราอัดไปกี่นาทีแล้วอย่างเงี้ย ผมไม่เปิดครับ อันนี้ แล้วก็มันจะมีโหมดให้เลือกอีกครับว่าเราจะอัดแบบไหน Manual ก็คืออัดเองไฮไลท์ก็คือมันจะเฉพาะตอนที่เราชนะยิง headshot โดนฆ่าหรืออะไรอย่างนี้ แต่ผมให้มันเลือกว่า full match ครับ full match ก็คือทั้งแมตช์เลย เพราะผมไม่รู้ว่าแมตช์นั้นจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ผมอยากให้มันเก็บทั้งแมตช์เลย และอันนี้อันนี้คืออะไร auto bookmark ก็คือผมอัดมา full match แล้วใช่ไหมในคลิปอ่ะมันจะมี mark ว่าเออเราชนะตอนนี้เรายิง headshot ตอนนี้เราฆ่าตอนนี้ ถ้าเป็นโปรแกรมอื่น มันจะต้องไปไล่หาเองว่าเอ้ยกูยิงวินาทีเท่าไหร่วะกูฆ่าได้ตอนวินาทีเท่าไหร่แต่นี้คือมัน mark ให้เลยว่าเรายิงตอนไหนเราฆ่าตอนไหนเราตายตอนไหน Valorant ก็ทำเหมือนเดิมครับและอีกอย่างหนึ่งเกม Delta Force หรือเกมอะไรที่เป็นแบบว่าการทำสงครามนะครับมันจะไม่มี mark ให้นะครับเห็นไหมมันจะไม่มี auto bookmark ให้ แล้วมันอัด full session คือตั้งแต่เราเริ่มเข้าเกมไปอ่ะมันจะเริ่มอัดเลยเว้ยมันจะยุ่งยากตรงนี้นิดนึงข้อเสียมันอ่ะอ่ะแล้วนี่มาตรงนี้นิดนึงครับ game event game event คืออะไร มันจะบอกสถานะครับว่าเซิร์ฟเวอร์ของเกมนั้นอ่ะพร้อมใช้งานไหมอะไรอย่างเงี้ยของ พี ยู บี จี สีเหลืองคือ some event are down แบบว่าบางโหมดมันก็จะไม่อัดให้นะครับหรือว่าบางโหมดอาจจะมีปัญหา แล้วก็ปิดหน้านี้ไปครับคลิปที่เราอัดมันจะมาขึ้นอยู่ในนี้ครับและอันเนี้ยเวลาเราตัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาอยู่หน้านี้ครับและนี้รูปเมฆคือที่เราแชร์ไปให้เพื่อนใน Discord ดูครับแบบว่ามันสามารถแบบว่าคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนดูได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราผมลองอัดให้ดูทีนึงพอมาถึงหน้าเลือกตัวนี่มันยังไม่อัดให้นะครับมันจะไปอัดตอนแมตช์เริ่มแล้วพอมาถึงหน้าเริ่มเกมมันถึงจะเริ่มอัดให้นะครับแล้วเราก็เล่นไปไม่ต้องทำอะไรมันมาอัดอยู่พื้นหลังพอจบแล้วค่อยไปดูมันครับถึงตรงนี้มันก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะครับอ่ะพอเล่นจบแล้วเราก็ออกไปดูนะครับนี่นะครับโปรแกรมมันก็จะได้ขึ้นมาเลยแล้วเห็นไหมครับ mark ที่มัน mark ว่าผมทำอะไรบ้างช็อตไหนบ้างถ้าเป็นรูปเป้าอย่างนี้คือ headshot นะถ้าเป็นรูปปืนไขว้กันคือฆ่าได้นะครับแล้วกรรไกรนี่คืออะไรกรรไกรคือตัดตรงนี้ได้เลยนะครับสมมติว่าคลิปเนี้ยมันยาวเจ็ดนาทีเราตัดแค่ช็อตช็อตที่เราจะเอาเอาไปตัดต่อในโปรแกรมอีกทีถ้าเป็นโปรแกรมอื่นคือเราต้องลากไปทาง footage เลยแล้วเราค่อยไปตัดในนั้นอันนี้คือจบตรงนี้เลยครับนี่ก็คือเนี่ยเราตัดได้ว่าเราจะเอาช็อตไหนถ้าตรงนี้มันยาวไปแล้วก็ปรับให้มันสั้นลงอย่างนี้ครับอย่างนี้ปุ๊บนี่อันนี้ก็ปุ๊บโอเคนี่ประมาณนี้ครับก็เราก็กด create clip ปุ๊บแล้วมันจะขึ้นตรงนี้นี่ครับมันก็จะไปอยู่นี่ครับที่ผมบอกนี่อันไหนที่เราตัดที่เราตัดเนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่นี้แล้วถ้าเราแชร์เพื่อนเราทำไงไปที่คลิปที่เราตัดเสร็จแล้วนะแชร์ตรงนี้เห็นปะคำว่าแชร์ครับถ้าสมมติเราแชร์ไป Discord ก็กด Discord แล้วมันก็จะให้เราล็อกอินอีกทีนึงแต่เราแชร์ไปลิงก์ก็ได้ครับแล้วมันขึ้นว่า generate link แล้วก็กด generate ไปแล้วคราวนี้มันก็จะมาอยู่หน้านี้ครับแล้วเราก็สามารถกดคลิกปุ๊บ copy link แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้เลยครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและคลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรไว้เจอกันครับ
Pandora Beats.